สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
วิธีการกิน Buffet อย่างคุ้มค่า กินยังไง เราควรจะรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะพอและหยุดกิน ไม่ใช่กินเพื่อให้คุ้มตามข้อเสนอที่ทางร้านหยิบยื่น แต่เราต้องกินอย่างใส่ใจกับสุขภาพ แล้วก็ตระหนักถึงประโยชน์และโทษที่จะได้รับด้วย กินอาหารประเภทเนื้อสัตว์จำพวกเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อปลาให้น้อยลง แล้วก็ทานเนื้อปลาหรือผักแทนที่ เพราะว่าอาหารที่ย่อยง่าย อีกทั้งปราศจากไขมันเนี่ยไม่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง กินอาหารที่ต้มหรือลวก โดยพยายามกินอาหารประเภทปิ้ง ย่าง ทอดให้น้อยที่สุด อันนี้คือทาน Buffet หรือกิน Buffet อย่างคุ้มค่านะ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำอัดลมระหว่างทาน เพราะว่าสองสิ่งนี้จะให้พลังงานของอาหารที่มาก และก็ต้องใช้เวลานานในการเผาผลาญนะคะ ควรเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่า หรือน้ำชาแทน หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ สังเกตเนื้อสัตว์ก่อนหยิบมารับประทาน หรือหยิบมาปรุงว่ามีสภาพรูปสีกลิ่นต่างไปจากปกติหรือไม่ เมื่อเห็นว่ากระทะหรือเตาย่างเริ่มไหม้แล้ว ควรเรียกพนักงานให้เปลี่ยนอันใหม่ ไม่ควรเกรงใจกินต่อไป เพราะว่าการที่เนื้อเหล่านั้นมันไหม้ก็ส่งผลสะสมเป็นสารก่อมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งทานแบบนั้นก็จะไม่เหมาะแน่ ขอเขามาเปลี่ยนเถอะค่ะ เขายินดีที่จะเอาอันใหม่มาให้ คราบไหม้ที่จะเกิดเนี่ยมันจะปกปิดกั้นความร้อน ทำให้เนื้อเนี่ยมันไม่สุกตามที่เราอยากจะทาน อย่ารีบทานจนเกินไป อาจฆ่าเวลาด้วยการเดินย่อย อันนี้หลักในการที่จะทาน Buffet นะ ควรจะทานอย่างไร เราทานหน่อยแล้วเราก็เดินย่อยนะ หรือคุยสังสรรค์กับเพื่อน เพื่อช่วยให้ร่างกายเนี่ยในเรื่องของการย่อยอาหาร เราจะเห็นบางที่ถ้าเขากำหนดเวลา อันนั้นเราก็ต้องทานตามเวลาที่กำหนด ไม่ใช่แบบไปเดินสังสรรค์ไปเดินเล่นกลับมาเวลาหมดไม่ใช่นะคะ ก็ต้องดูกฎกติกาของร้านแต่ละร้านที่เราเข้าไปทาน Buffet ด้วย เราจะต้องออกกำลังกายเผาผลาญพลังงานส่วนเกินจากที่เราทานอาหารมื้อนั้นๆ ด้วยวิธีเบาๆ เช่นเราค่อยๆเดิน เพื่อกระตุ้นให้กระเพาะย่อยอาหารอย่างมีประสิทธิภาพหลังจากกินอาหารแล้ว อย่าเพิ่งล้มตัวลงนอนทันที ควรนั่งสักพัก นั่งสักครู่ เพื่อทำกิจกรรมเบาๆอื่นๆไปก่อน รับประทานอาหาร Buffet ในร้านที่ไว้วางใจได้ ทั้งความสด ความสะอาดของอาหาร และความมีอนามัยในด้านของภาชนะ มันอย่าลืมว่าสิ่งที่เราจะได้รับไปเนี่ยมันจะดีหรือจะร้ายเนี่ยมันก็ส่งผลจากที่เราทานหรือกินเข้าไปนั่นเอง อย่างภาษาอังกฤษว่า you are what you eat ที่มาตรงนี้ก็คือคอลัมน์ของ Special Report ของนิตยสารใกล้หมอปีที่ 30
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298